คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
มาติดตามภารกิจนะคะของ7รัฐมนตรีค่ะที่จะเตรียมลงพื้นที่4จังหวัดเยี่ยมพี่น้องประชาชนในพื้นที่พักพิงชั่วคราว12แห่งที่จะได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนกว่า 30,000 คนนะคะจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลมอบหมายให้รัฐมนตรีค่ะลงพื้นที่รับฟังแนวทางการกำหนดการเยียวยารอบ2ที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนที่เสียหายรวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรและปศุสัตว์ค่ะโดยการตรวจเยี่ยมประชาชนในพื้นที่พักพิงชั่วคราวค่ะทั้งหมด12แห่งใน4จังหวัดนะคะก็จะมีสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และอุบลราชธานีค่ะโดยรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายจะเดินทางไปพบปะพี่น้องประชาชนกว่า 30,000 คนในช่วงวันหยุดต่อเนื่องนะคะ 9-10 สิงหาคมนี้ค่ะโดยวันพรุ่งนี้นะคะ 9 สิงหาคมค่ะนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านจะลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์วัดสุทธิธรรมารามโรงเรียนโสตศึกษาตำบลเชื้อเพลิงส่วนวันที่10สิงหาคมค่ะก็จะมี6รัฐมนตรีลงไปเก็บข้อมูลและเยี่ยมเยียนผู้พักพิงนะคะประกอบไปด้วยนายพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ศูนย์พักพิงโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยโรงเรียนอาชีพศรีขอรภูมิโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ค่ะนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะก็จะลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษศูนย์พักพิงวัดนากันตมตำบลสันแม็กและศูนย์พักพิงวัดคำสะอาดค่ะด้านนายอรรถกรศิริลัทยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายเทวัญ ริปตพัลลภรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ศูนย์พักพิงสนามช้างเซอร์กิตค่ะด้านนางสาวธีรารัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศูนย์พักพิงวัดเม็กน้อยและอบต.เมืองเดชค่ะซึ่งรัฐบาลเองก็ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะพร้อมเร่งรัดมาตรการช่วยเหลือเยียวยาและดูแลประชาชนในทุกด้านค่ะซึ่งได้เน้นย้ำถึงความร่วมมือระหว่างส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นในการประสานงานให้ความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและรวดเร็วที่สุดค่ะและ7รัฐมนตรีนี้ที่ท่านลงพื้นที่ค่ะก็จะสรุปข้อมูลกลับมานะคะเพื่อกำหนดแนวทางการเยียวยารอบที่2ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายทางการเกษตรปศุสัตว์และในส่วนของบ้านเรือนของประชาชนเพื่อรวบรวมออกเป็นรายละเอียดในการเยียวยาครั้งที่2ต่อครม.ต่อไปนะคะ